NWC Podcast.
รื่องของเรื่องวิถีคนโปรดนะคะ พระเยซูนะคะตัวอย่างของวิถี คนโปรดปราน พระเยซูได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาในด้านร่างกายแล้วก็เป็นที่ชอบจำเพาะพักพระเจ้า และต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย ในลูกาบทที่2ข้อ52พระเยซูทรงเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และก็ต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างเต็มเปี่ยม มานับตั้งแต่ อยู่ในวัยเด็ก ที่จริงเมื่อพระเยซูเริ่มทำพระราชกิจประชาชนก็เกิดความชื่นชมศรัทธา พระองค์นะคะจนพระองค์แทบจะไม่มีเวลา อธิษฐานและสามัคคีธรรมกับพระบิดาในสวรรค์เป็นการส่วนตัวเลย แม้แต่คนที่ไม่เชื่อในพระองค์ก็ยังรู้ดีว่า พระองค์นั้นเป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าและก็ต่อมนุษย์ทั้งปวง เมื่อพวกฟาริสีนะคะส่งทหารเข้ามาจับพระองค์ในข้อหาที่ทรงอ้างตนเองเป็นบุตรของพระเจ้า พวกทหารพวกนั้นก็กลับไปมือเปล่าแล้วก็พูดกันว่า ไม่เคยได้ยินผู้ใดพูดเหมือนคนคนนี้เลย ในยอห์นบทที่7ข้อ32ข้อ45แล้วก็ข้อ46ในบั้นปลายของชีวิต พระเยซูได้ถูกนำไปอยู่ต่อหน้าพวกฟาริสีและเจ้าหน้าที่บ้านเมือง พระองค์ก็ยังคงเต็มไปด้วยความโปรดปรานของพระเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ อิจฉาแล้วก็เกลียดชังพระองค์ คนที่ต่อต้านแล้วก็ปรักปรำพระองค์ด้วยพยานเท็จ แต่พระเยซูก็ยังคงได้รับความโปรดปรานจากปิลาต จนเขาคิดจะปล่อยพระองค์เป็นอิสระ ถ้าฝูงชนนั้นไม่กดดันเรียกร้องให้ตรึงพระองค์ แม้ในขณะที่พระเยซูกำลังถูกปิลาตไต่สวนอยู่นั้น ภรรยาของปิลาตเองก็ได้ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่า อย่าพัวพันกับเรื่องของคนชอบธรรมนั้นเลย ในมัทธิวบทที่27ข้อ19ภรรยาของปิลาตตระหนักว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ผู้รับการเจิมและเป็นผู้ที่รับความโปรดปรานจากพระเจ้า แม้แต่ปิลาตเองก็เกรงกลัวพระเยซูค่ะ เพราะท่านรู้ว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่เหนือพระองค์ ไม่เช่นนั้นผู้ที่ทรงอิทธิพลมากเช่นปิลาตคงไม่แสดงการแก้ตัวด้วยการล้างมือในอ่างต่อหน้าฝูงชนพร้อมกับประกาศว่า เราไม่มีความผิดเรื่องโลหิตของชายผู้ชอบธรรมคนนี้ พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิดในมัทธิวบทที่27ข้อ24ค่ะ หลังจากที่พระเยซูถูกตรึงบนกางเขนแล้วนายร้อยโรมัน ผู้รับผิดชอบในการตรึงกางเขนเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ระลึกถึงพระเจ้าและขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์และกล่าวว่า แท้จริง ท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม เที่ยงธรรม ไร้ความผิด อย่างไม่ต้องสงสัย ในลูกาบทที่ 23 ข้อ 47 แล้วก็ในข้อต่อมานะคะ พระคัมภีร์ก็เขียนไว้ด้วยค่ะว่า ฝูงชนทั้งหมดที่มาชุมนุมกันเพื่อดูเหตุการณ์นั้น เมื่อเห็นแล้วก็พากันตีอกชกตัวกลับไป ทำไมผู้คนเหล่านี้ถึงได้มีปฏิกิริยาแบบนั้น เพราะพวกเขารู้ค่ะว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่เหนือพระเยซูผู้ทรงถูกตรึงบนกางเขน <coughs> ต่อหน้าต่อตาพวกเขา พระเยซูเป็นผู้ที่มีความโปรดปรานทั้งต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ทั่วไปค่ะ ไม่เพียงแต่เมื่อพระองค์ยังทรงเจริญไปสู่การเป็นผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ตลอดพระชนชีพของพระองค์ แม้กระทั่งภายหลังที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็ตาม นั่นคือภาพที่ ข้าพเจ้าได้ ให้เราได้มองเห็นตนเองด้วยนะคะ ในฐานะที่เราได้รับ ความโปรดปรานจากพระเจ้า พระเจ้านั้นทรงทอดพระเนตรดูเราในภาพที่ต่างไปจากที่เรามองดูตัวเอง พระเจ้าไม่ได้เห็นเรา อ่อนแอสิ้นหวังหรือเป็นคนบาปหนัก แต่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นเราสวมใส่เสื้อแห่งความชอบธรรม สวมรองเท้าแห่งสันติสุข สวมใส่อาวุธยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระองค์ และก็ถือพระแสงดาบของพระวิญญาณ ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้า นั่นคือภาพที่เราควรจะมองเห็นตัวเราเองนะคะ เหตุที่พระเจ้าทรงมองเห็นเราแบบนั้น เพราะพระองค์ไม่ได้ดูเราตามมิติ ฝ่ายเนื้อหนัง แต่ตามมิติสายตาฝ่ายวิญญาณ นั่นคือวิธีที่เราต้องเรียนรู้ที่จะมองตัวเอง แบบนั้นด้วย อย่ามองดูกระจก แล้วก็บอกว่า โอ้ จะมีใครบ้างไหมที่สนใจฉันน่ะ ฉันมันไม่สำคัญ โอ้ แล้วก็คนอย่างฉันน่ะ จะไปมีโอกาสได้งานดีๆ ได้แต่งงาน มีครอบครัว มีงานภารกิจ หรือได้เป็นพระพรอย่างคนอื่นบ้างหรือเปล่านะ คงไม่มีใครต้องการฉันหรอก พี่น้องคะ เมื่อท่านทำอย่างนั้น ท่านกำลังมองดูตัวเองด้วยสายตาฝ่ายเนื้อหนัง ท่านไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าสามารถทำได้เพื่อท่านนะคะ ไม่สำคัญหรอกค่ะว่าสภาพภายนอกของเราจะเป็นยังไง ไม่สำคัญเลยว่าตัวเราในสายตาของคนของตนเองหรือของคนอื่นมันจะเป็นอย่างไร เราต้องไม่ลืมนะคะว่า พระเจ้าสามารถให้แสงสว่างแห่งความโปรดปรานของพระองค์ส่องมาเหนือเราได้นะคะ ดังเช่นที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อพระเยซูมาแล้ว เพื่อเราจะได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญา ในด้านร่างกาย และเป็นที่ชอบจากพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวง เช่นเดียวกันด้วยค่ะ ในลูกาบทที่2 ข้อ 52 ข้าพเจ้าขออนุญาตยกตัวอย่างคนเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ นางรูธค่ะ ดังนั้นนาโอมีจึงกลับมาและรูธลูกสะใภ้ชาวโมอับก็กลับมาด้วยผู้กลับมาจากแผ่นดินโมอับและเขาทั้งสองก็ยังมายังเมืองเบธเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาลี ฝ่ายนาโอมีนั้นมีญาติข้างสามีคนหนึ่งเป็นคนมั่งมีตระกูลเดียวกัน เอลิเมเลกชื่อโบอาส และรูธชาวโมอับจึงพูดกับนาโอมีว่า ขอให้ฉันไปที่ทุ่งนาเพื่อจะเก็บรวงข้าวตกตามแต่ใครจะมีใจกรุณา นาโอมีก็ตอบนางไปว่า ลูกของแม่เอ๋ยจงไปเถิดและเธอก็ออกไปเดินตามหลังคนเก็บเกี่ยวเพื่อคอยเก็บข้าวที่ตก เผอิญเข้าไปในนาของโบอาสซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกันกับ อาลีเมเลกและโบอาสก็พูดกับนางรูธว่าลูกเอ๋ยขอฟังหน่อย อย่าไปเก็บข้าวที่นาอื่นหรือทิ้งนานี้ไปเสียเลยจงอยู่ใกล้ๆสาวใช้ของฉัน ตาของเจ้าจงมองดูตามนาที่เขากำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่แล้วก็จงติดตามเขาไป ฉันได้สั่งพวกหนุ่มๆไม่ให้รบกวนเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ เมื่อเจ้ากระหายน้ำก็เชิญที่หม้อน้ำเถิดดื่มน้ำซึ่งคนหนุ่มๆได้ตักเอาไว้ รูธก็ซบหน้าลงถึงดินก้มกราบท่านแล้วก็พูดว่าดิฉันเป็นแต่เพียงคนต่างด้าวทำไมท่านจึงมองดิฉันด้วยความเอาใจใส่ล่ะคะ นางรูธบทที่1ข้อ22ถึง นะแล้วก็บทที่1ข้อ3บทที่8แล้วก็บทข้อ8ถึง10ด้วยนะคะ ข้าพเจ้ามั่นใจว่า คุณเนี่ยจำเรื่องราวของนางรูธ และนางนาโอมีผู้เป็นแม่ของสามีของนางรูธได้ นาโอมีกับครอบครัวอพยพไปอยู่ในแผ่นดินโมอับในคราวที่ยูดาห์นั้นเกิดการกันดารอาหารต่อมาเมื่อสามีของนางเสียชีวิตและบุตรชายซึ่งเป็นสามีของรูธก็เสียชีวิตด้วยจึงได้พากันเดินทางกลับไปยังยูดาห์ณที่นั่นนางรูธ ได้ขออนุญาตแม่สามีออกไปเก็บข้าวที่มันตกเพื่อนางกับแม่สามีจะได้ไม่อดตาย ขณะที่นางรูธกำลังเก็บข้าวตกอยู่นั้น พระเจ้าก็ได้ทรงกระทำให้โบอาสเจ้าของนา เกิดความโปรดปราน ต่อเธอ โบอาสเป็นญาติฝ่ายสามีของนาโอมีโบอาสดูแลเอาใจใส่นางรูธให้อาหารและก็น้ำแก่เธอและก็แถมยังสั่งกำชับให้คนเกี่ยวข้าวปล่อยข้าวเหลือไปให้นางรูธได้เก็บเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะในนางรูธบทที่2ข้อ14ถึง16อันที่จริงนางรูธได้รับความโปรดปรานมากในสายตาของโบอาสจนต่อมาเขาก็ได้ขอเธอแต่งงานค่ะ ทำให้เธอแล้วก็นาโอมีได้รับการดูแลอย่างดีตลอดชีวิต นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆที่ช่วยให้เรานั้นเห็นภาพและผลแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ตัวเป็นๆและความโปรดปรานแบบเดียวกันนี้ก็มีพร้อมสำหรับ ข้าพเจ้าและก็ท่าน ถ้าเรา ยอมหยุดดิ้นรนที่จะแสวงหาความโปรดปรานด้วยการกระทำในฝ่ายเนื้อหนัง เพียงแต่เรา ทูลขอรับความโปรดปรานที่เหนือธรรมชาติแล้วก็รับด้วยความเชื่อพี่น้องคะสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับท่านเช่นเดียวกัน ความโปรดปรานที่ว่านี้ มันอธิบายไม่ได้นะคะ ด้วยแบบ คำพูดโดยทั่วๆไปเพราะว่าบางครั้ง เราไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ เมื่อท่านและข้าพเจ้าดำเนินชีวิตภายใต้ความโปรดปราน เราจะเริ่มเห็นสิ่งประหลาดอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราค่ะ บางครั้งคนที่เขามาแสดงความเมตตากรุณาต่อเราเขาก็ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำค่ะว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแต่ขอให้ท่านรู้เลยค่ะว่า เมื่อท่านเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า มันจะมีความเมตตากรุณาเป็นพิเศษมันจะมีประสบการณ์ที่แสนพิเศษและแน่นอนค่ะถ้าท่านอยากเป็นคนที่แสนพิเศษของพระเจ้า จงแสวงหาความโปรดปรานจากพระองค์ไม่ใช่จากมนุษย์นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สำหรับผู้ที่ ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในอนาคตนะคะปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 1 ต่อมาพระเจ้าทรงทดลองอับราฮัมแล้วก็ตรัสกับท่านว่าอับราฮัม ท่านทูลว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ มัทธิวบทที่ 4 ข้อ 1 ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง การทดสอบ นะคะเป็นสิทธิพิเศษในการที่พระเจ้าจะใช้มากขึ้นค่ะ มันสำคัญพอๆกับการทดสอบที่ดูความเหมาะสมของการที่ท่านจะเป็นคนที่ใช้การได้นะคะและพระเจ้าก็ทรงลองใจอับราฮัมเห็นไหมคะประวัติศาสตร์ได้เปิดเผยเห็นถึงกฎเกณฑ์นิรันดร์ที่พระเจ้าใช้อยู่เป็นประจำค่ะไม่ว่าใครก็ตามที่พระเจ้าจะมอบหมายสิทธิอำนาจให้กับเขาในอนาคตนะคะพระเจ้าจะทดสอบ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเจอสิ่งเหล่า นะคะ เช่นอะไรบ้าง สถานการณ์ที่แก้ไม่ตก จอห์น อามอส มักจะทดสอบคนที่มีความสามารถที่จะเป็นผู้นำได้โดยสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องว่า คนนั้นน่ะเขาทำยังไง เมื่อเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มันแก้ไม่ตก สิ่งที่เขาทำนั้นก็เพื่อจะหนุนใจคนที่จะเป็นผู้นำให้กล้าเผชิญกับสถานการณ์ที่แก้ไม่ตก แทนที่จะเผชิญกับปัญหาธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เพราะในสถานการณ์เช่นนั้นจะทำให้เขาดึงความสามารถของตนเองออกมาใช้แล้วก็จะสอนให้เขารู้จักพึ่งพาผู้อื่นทั้งยังให้เขาได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นด้วย เขายังกล่าวอีกต่อว่า เป็นเวลานานมากแล้วที่ ผมได้สลัดปัญหาเล็กๆน้อยๆให้กับคนอื่นรับผิดชอบแทนผม ผู้นำตัวจริงนั้นจะปรากฏตัวให้เห็นเด่นชัดในท่ามกลางสถานการณ์ที่ยุ่งยาก เท่านั้น คงไม่เกินความจริงถ้าจะกล่าวว่า ในประวัติศาสตร์มนุษย์บรรดาคนที่จะเป็นผู้นำทั้งหลายที่เผชิญวิกฤตการณ์ยุ่งยากหรือสถานการณ์เลวร้ายนั้น ยังไม่หนักเท่ากับสถานการณ์ทุกวันนี้ดังนั้นถ้าจะรู้จักเอาตัวรอดก็ต้องรู้จักเติบโตให้ได้ท่ามกลางความยากลำบากแล้วก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องถูกฝึกหรือทดสอบนะคะสำหรับชีวิตผู้นำ โมเสสเผชิญหน้ากับการทดลองในสถานการณ์ที่มันแก้ไม่ตก เมื่อชนชาติอิสราเอลเดินทางไปถึงทะเลแดง ฟากหนึ่งเป็นตำบลบาอันเซโฟนอีกฟากหนึ่งเป็นทะเลทราย ด้านหน้าเป็นทะเลแดงข้างหลังก็เป็นกองทัพใหญ่ของกษัตริย์ฟาโรห์ ซึ่งก็มีกำลังมาก จะมารบ เอาชนะเขาก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะตอนนั้นทั้งยังถูกห้อมล้อมด้วยคนอิสราเอลที่แบบ ขี้บ่น พูดจาแง่ลบนะคะในวิกฤตการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนเช่นนี้ทำให้ชนชาติอิสราเอลท้อแท้หมดหวังสูญเสียขวัญและกำลังใจ จนพูดออกมาอย่างสิ้นหวังว่า โมเสส หลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรอ ท่านถึงได้พาพวกเราออกมาตายในที่เนี่ยในถิ่นทุรกันดารเนี่ย แต่โมเสส ผู้เปี่ยมไปด้วยความเชื่อ โดยยึดมั่นในพระเจ้า วิธีการของเขาฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับคนอิสราเอล แต่นี่กลับเป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงการเป็น ผู้นำตัวจริงที่ดียอดเยี่ยมอย่างแท้จริง โมเสสเตือนพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย ทั้งๆที่แบบมันน่ากลัวจะตายไป มั่นคงเอาไว้ ทั้งๆที่ฟาโรห์ก็กำลังไล่กวดมาติดๆคอยดูความรอด ที่จะมาจากพระเจ้า ทั้งๆที่ดูเหมือนว่า ความรอบรู้ที่ว่านี้มันอยู่ห่างไกลจากความเป็นจริงเหลือเกินณสถานการณ์ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวพยกบทที่14ข้อ11ถึง13โมเสส ประกาศถึงความเชื่อแบบนี้เช่นนี้ ท่าน จึงผ่านการทดสอบของสถานการณ์ หินไปได้อย่างดีเยี่ยม และท่านก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าอย่างสมเกียรติด้วย และอีกทั้งคำพยากรณ์ของโมเสสก็ปรากฏเป็นจริงที่ว่า เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไป คนอิสราเอลได้เห็นความรอดที่มาจากพระเจ้าและก็ได้เห็น พวกศัตรูนั้นถูกทำลายจนหมดสิ้น บทเรียนที่หนุนจิตชูใจในเวลานี้ก็คือพระเจ้าต้องการที่จะขังเราไว้กับพระองค์เอง พระองค์ สนองต่อการไว้วางใจของเราค่ะด้วยการสำแดงฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจและพระคุณของพระองค์ ในสถานการณ์ที่ มันดูเหมือนแก้ไม่ตกมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ ฮัดสันเทเลอร์ก็เหมือนกันค่ะผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ได้ประกาศในประเทศจีนตอนกลาง ท่านมักจะเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อยู่บ่อยๆท่านจึงกล่าวจากประสบการณ์ว่า ในการทำงานที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้น มักจะพบวลีอยู่3วลีเสมอๆก็คือ มันเป็นไปไม่ได้หรอก กับ มันยากลำบากจะตายไปนะ และก็สำเร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ เราจะพบความแปลกใจ ถ้าเรามองทะลุเข้าไปในจิตใจของคนหลายคนที่เราคิดว่า เขาเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นสุดยอดอเล็กซานเดอร์แมคแคเรลผู้เชี่ยวชาญในด้านการอธิบายกับความหมายของพระคัมภีร์ผู้หนึ่งนะคะหลังจากที่เขาจบการกล่าวปาฐกถาในที่ประชุมใหญ่ลง เขากลับออกมาด้วยความรู้สึกที่ ดูเหมือนหดหู่และล้มเหลวเขากล่าวว่า ผมไม่ควรพูดอย่างนี้อีกเลยทั้งๆที่หลายคนในที่ประชุมก็ได้รับพระพรและคำหนุนใจมาก เราต้องเข้าใจนะคะว่าปฏิกิริยาแบบนี้เกิดจากความรับผิดชอบที่มีมากเกินไปซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดได้ หรือไม่ก็เกิดจากการโจมตีของผีมารซาตานที่ชอบทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าท้อใจนะคะผีมารซาตานนั้นมันไม่เคยหลับไหลนะคะมันจ้องที่จะทำให้เราท้อใจอยู่เสมอเราต้องรู้เท่าทันนะคะ วิธีการที่ผู้รับใช้พระเจ้าตอบสนองต่อความล้มเหลวและมีผลกระทบต่อการรับใช้ของพระเจ้าในอนาคตของเขาด้วยเสมอนะคะบางคนอาจจะคิดว่า ความล้มเหลวของเปโตร เมื่อครั้งที่ปฏิเสธพระเยซูที่ลานบ้านหน้าสภาเขานั้น จะเป็นการปิดประตูของการรับใช้พระเจ้าในอาณาจักรของพระองค์ในที่สุด แต่ฟังให้ดีนะคะแต่เพราะเปโตรเขาคิดใหม่เขากลับใจใหม่จริงๆแล้วเขาก็รักพระเยซูคริสต์อย่างสุดซึ้ง มันเลยทำให้ประตูนั้นเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำให้การรับใช้นั้นแผ่ขยายกว้างยิ่งขึ้น และในโรมบทที่5 ข้อ 20บอกว่าแต่ที่ไหนมีบาปปรากฏมากขึ้นที่นั่นพระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น พี่น้องคะเมื่อได้ศึกษาถึงบุคลิกภาพลักษณะของหลายคนที่ปรากฏในพระคัมภีร์ บางคนก็ล้มเหลวในบางจุด บางคนก็ล้มเหลวเกือบจะทุกด้านเลยแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่จมปลัก ไม่ติดอยู่กับความพ่ายแพ้หรือความล้มเหลวหรือปัญหาที่แก้ไม่ตก นะคะเขาเหล่านั้น กลับใจใหม่ ซึ่งทำให้ยิ่งเข้าใจพระคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในเวลาต่อมา คนเหล่านั้นเรียนรู้ต่อไปอีกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้โอกาส กับลูกของพระองค์ ลูกที่ล้มเหลว เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็หลายๆครั้งฟอร์ดเป็นนักประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่า ค่าของคนนั้นวัดได้จากชีวิตของเขาไม่ใช่วัดที่ความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นเมื่อครั้งหนึ่งหรือเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษ แม้เปโตรนั้นจะได้รับคำเตือนล่วงหน้าแต่เขาก็ยังล้มลงเขายังปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้งซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณถึงภัยอันตรายครั้งแรกของเขา แต่ทว่า พระเยซูค่ะรู้จักบุคลิกที่เข้มแข็งและก็อ่อนแอ ของเปโตรพระองค์จึงยังเลือกเขาอยู่ และผมก็เตือนเขาด้วยนะคะ พี่น้องคะ ผู้รับใช้พระเจ้าที่ประสบความสำเร็จ ก็คือคนที่เรียนรู้ว่า จุดที่แก้ไม่ตก ความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต ไม่ว่าจะด้วยความล้มเหลวของตัวเองหรือของใครก็ตาม เขาต้องเรียนรู้ถึงสภาพความเป็นจริงและก็พร้อมที่จะตระหนักว่า เขาไม่สามารถ ทำทุกสิ่งให้มันถูกต้องตลอดเวลาได้นี่คือความจริง ไม่มีใครหรอกค่ะที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมโดยที่ไม่มีข้อบกพร่องผิดพลาดใดๆเลยแม้แต่คนเดียวพี่น้องคะวันนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าแบ่งปันท่านหวังว่าจะเป็นสิ่งที่หนุนจิตชูใจท่านในค่ำคืนวันนี้นะคะว่า อย่าจมปลักอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ตกพระเจ้าของเรามีทางออกเสมอและในความล้มเหลว มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราจะเข้าใจทั้งตัวเองและกับผู้อื่น นะคะมันเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ